สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังมือสองค่ะ
มินค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะกับกระโปรงคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 6,500 บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ 180-200 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ32 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋ามาใหม่ๆเลยเป็นงานญี่ปุ่นด้วยมาดูรีวิวเลยค่ะลูกค้าจ๋ามาดูไปพร้อมๆกันว่าเป็นแฟชั่นประมาณไหนนะคะ
ขออนุญาตฟ้องลูกค้าเมื่อกี้ก่อน
พี่แอวแกล้ง
ตากล้องหัวเราะนะ
ใช่ ตากล้องคือพี่แอวแกล้ง
แต่ตากล้องคือพี่แอ๋วแกล้งนะลูกค้าค่ะเมื่อกี้เลยเปิดมาด้วยฉากหัวเราะนิดนึงนะอารมณ์ดีนะคะค่ะช่วงบ่ายๆอากาศไม่ร้อนนะเพราะว่าเราได้เปิดงานตัวใหม่ด้วย
ใช่ใช่ ใช
เราอาร่มณ์ดีมากเพราะเราได้เปิดงานตัวใหม่น้องใหม่มาใหม่ลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงผ้าคอตตอน
ค่ะ
มีทั้งแบบน่าจะแบบว่าทั้งสั้นทั้งยาวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คะมาแต่ว่านี้เดี๋ยวเราไม่ได้การันตีเนาะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ
จีอยู่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆเลยมีทั้งสั้นมีทั้งยาวค่ะมาอยู่ในนี้แต่เป็นแฟชั่นสไตล์ประมาณไหนเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะอาจจะเป็นเอวยางยืดทั้งหมดก็ได้หรืออาจจะมีเป็นเอว fix มาด้วยก็ได้นะคะ
รู้สึกว่าจะ
เออจ้า
คะมาเลย
ค่ะไหม
เอวยังยืดด้วยไม่ยืดด้วยไปห้อยมือหนึ่งด้วย
ค่ะ ค่ะ อุปา
ไม่ใช่มือหนึ่งด้วยนะคะลูกค้าจ๋าค้ามาตัวนี้มีทั้งเป็นลายดอกๆมีทั้งเป็นลายมินิมอลค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งทรงเอมีทั้งอัดพีชนะคะลูกค้าจ๋าคะมาเลยนะคะ
ท ค่ะ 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 เอามาลอยของฉันเอา
<laughs> สวยใส่กี้สวยเอามือหนึ่งมาเยี่ยว
สวยจริง อุ๊ยสวยเลยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครขายงานกระโปรงอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเป็นกระโปรงผ้าคอตตอนนะคะ
ใช่ทำไมสวยจัง
สวยจริงนะ
ลูกค้าขาและตัวนี้นะเป็นงาน SP เหมือนเดิมใครที่เล่นงาน
ค่ะ
SP ประจำอยู่แล้วเรื่องความสะอาดแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋ายืนหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรด A ด้วยเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ 55% ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าแต่จากที่ดูผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ
สะอาดพร้อมขายเลยเอาไปสะบัดสะบัดนะคะลูกค้าจ๋ารีดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นลูกค้าจ๋า 6,500 บาทเท่านั้นกระสอบนี้ได้ทั้งหมดนี่เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องใหม่ของเราด้วยใครที่แบบว่าขายอยู่แล้วแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสไตล์มินิมอลมีมาสไตล์แบบว่าวินเทจมีมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะซื้อ 4 กระสอบเรามีส่วนลดให้ด้วย
อุ้ยสวยจัง
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยแต่ตัวนี้สินค้ามีไม่เยอะเนาะเพราะว่าเป็นสินค้าน้องใหม่ค่ะลูกค้าจากใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้
ค่ะ ได้เลย
6,500 บาท 6,500 บาทลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยประมาณ32 บาทเป็นผ้าคอตตอนล้วน
ค่ะ ค่ะ
งานสะอาดมาก
สะอาดจริง
เป็นงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะสวยๆขายคู่กับอะไรรู้ปะ
ค่ะ ขอบ
เสื้อครอบของเราเมื่อกี้ลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าจับคู่จับ mix จับ match ได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นเสื้อ
ใช่ค่ะ
crop ก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อยืดก็ได้นะ ลูกค้าจ๋าแล้วแต่แบบว่าลูกค้าที่ขายเลยนะเอาไปจับ mix จับ match กันนะคะ อยู่ในนี้ต้นทุน 32 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะสวยๆเลยนะคะแต่ว่าชอบอย่างหนึ่งเลยคืองานสะอาดจริงๆ
สวยจริงนะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะงานผ้าค่อนข้างสะอาดเลยเนาะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วสำหรับงานล็อตนี้งานตู้นี้นะคะลูกค้าจ๋าใครที่เล่นประจำจะรู้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะขออนุญาตบอกรหัสได้ไหม
ค่ะ ได้
BUC 165J ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
BUC 165 166อ๋อขอโทษที165คืออะไรนะคะผ้าซิ้ว
166 ค่ะ 1 ผ้าซิ้ว
เราไม่ได้มีแต่ผ้าคอตตอนนะลูกค้าจ๋าไหนๆก็ขายแล้วขายเลย
ค่ะ
ผ้าซิ้วเราก็มีค่ะลูกค้าจะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีหลากหลายอย่างเลย ลูกค้าจ๋ามีทั้งเป็นผ้าซิลเนาะแล้วก็เป็นยีนเนาะลูกค้าจ๋าที่แบบว่ามีรวมๆอยู่ในนี้ แนะนำเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยากได้หมวดไหนเพิ่มเติม สอบถามเข้ามาได้นะคะ
อ๋อ <laughs> รวนไปหมดแล้วนะคะรวนหมดแล้ว165รหัส165เป็นยีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงยีน
อะไรนะ อะไรนะคะ อ๋อ 165 เป็นยีน ค่ะ
166เป็นกระโปรงคอตตอน
ค่ะ
167เป็นกระโปรงผ้าซิว
ค่ะ
เอาละ
เราละอุ๊ย
เราอย่าถามลูกค้านะว่าเข้าใจไหมเพราะเราเองยังไม่เข้าใจ
อ่ะเป็นงานน้องใหม่
เป็นงานน้องใหม่
เราอาจ จะสับสนนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มีเลยนะ
มีค่ะ
อยากได้ผ้าซิลมีผ้าซิลค่ะ
มีค่ะ
มีอยากได้ยีนเปิดจองค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากได้ผ้าคอตตอนหมวดนี้ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ 6,500 บาทเท่านั้น น้ำอันนี้ไปใส่คู่กับอะไรนะ
ได้
เป็นแนวสเกิร์ตเนาะเหมือนเป็นกระโปรงสเกิร์ตอะไรนะสเกิร์ตบอร์ดอะไรอย่างนี้สักอย่างนี่แหละ
ใช่ ใช่เป็นไอเนี้ยเขาเรียกอะไรนะสาวนักเรียนอเมริกาปะ
เนาะ ใช่
นักเรียนญี่ปุ่นนะ
นักเรียนญี่ปุ่น
น่ารักน่ารักหรือพี่มิ้นขาเนี่ยแบบเนี้ยลายสก๊อตแบบเนี้ยลูกค้าบอกไม่รู้ลูกค้าจะแต่งตัวยังไง
น่ารักเลย ค่ะ อุ๊ย ค่ะ
blazer สักตัว
ใช่
เกาะอกสักตัวค่ะลูกค้าจ๋าใส่คู่กันได้เลยใส่กับรองเท้าหนังข้อสูงลูกค้าค่ะมินิมอลมาก
ค่ะ ค่ะอุ๊ยสวย
มินิมอลมินิใจลูกค้าจ๋าญี่ปุ่นมากแนะนำนะใครที่แบบว่าเอาหมวดนี้ไปขายถ้าไปแขวนขายเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาง่ายๆถ้าอยู่ตลาดถ้าขายตลาดแขวนขายเลยอาจจะได้แต่ถ้าลูกค้าขายแบบออนไลน์นะคะลูกค้าขาแนะนำให้หาอะไรมา
ค่ะ ค่ะ
adapt ใส่นิดนึง
ใช่ค่ะ
ยิ่งใครที่ถ่ายรูปลง IG นะลูกค้าจ๋าหาเสื้อมาถ่ายคู่หากระเป๋าสักใบรองเท้าสักคู่นะคะลูกค้าจ๋าดอกไม้สักต้นเนาะมาวางถ่ายด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่นะลูกค้าจ๋าไซส์เรื่องขนาดความยาวของเขานะประมาณเลยเข่าลงไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยาวแบบว่าถึงพื้นมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไซส์แบบคนไม่สูงมากนะคะอาจจะยาวพอดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็พอดีนะว่า
เนาะกำลังดี
กำลังพอดีเลยแล้วทำไมผ้าเขาสวยขนาดนี้ล่ะ
สวยจริง
เพราะว่าเป็นผ้าคอตตอน
อุ๊ยอันนี้เป็นออกแนวผูกค่ะลูกค้าจ๋า
สวยเนาะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
แล้วผ้าคอตตอนขายได้ทั้งปีค่ะลูกค้าจ๋าขายได้ทั้งปีจริงๆนะคะฤดูไหนก็ขายได้ยิ่งเป็นกระโปรงแบบนี้ช่วงนี้กระโปรงก็กำลังกลับมาฮิตนะลูกค้าขาสำหรับ่สาวๆนะคะวัยรุ่น
ค่ะ ใช
taste ดีนะลูกค้าจ๋าต้องตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใครไม่รู้ว่าจะไปเอาไป match ยังไงอย่างที่น้ำแจ้งได้เลยค่ะ blazer 1ตัวค่ะกระโปรง1ตัวค่ะเกาะอกหรือว่าเป็นเสื้อ crop ข้างใน1ตัว
ก็ได้
ได้เลยค่ะลูกค้าจะเป็นแนวมินิมอลไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบราคา 6,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ราคาเพียง 6,500 บาทเท่านั้นได้กระโปรงสวยๆแบบนี้ไปเลยลูกค้าค่ะถ้าไม่เปื้อนไม่ดำลูกค้าสามารถขึ้นไม้แขวนขายได้เลยแต่อยากจะแนะนำถ้าอยากเห็นรูปทรงที่ชัดเจนแนะนำให้รีดนิดนึงนะ
ค่ะ ได้เลย ต้องรีดค่ะ
ต้องรีดนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นผ้าคอตตอนเนาะดูค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ความยาวนะว่าสั้นที่สุดน่าจะประมาณนี้เนาะ
ใช่ประมาณนี้
สั้นที่สุดน่าจะประมาณเข่า
ใช่แต่ถ้าพี่เตี้ยหน่อยก็จะประมาณ <laughs> ใช่ค่ะน้ำค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าเลยแต่ว่าเป็นสั้นที่กำลังดีกับสั้นกำลังสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเป็นสไตล์มินิมอลมีมาลาย
เกือบหน้าแข้งแล้ว อุ้ย
ตารางสวยๆแบบนี้ก็มีมาอุ้ยน่ารักนะเป็นสกอตเนาะ
ดูค่ะ คือใส่แล้วญี่ปุ่นจริงๆนะ
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นมากลูกค้าค่ะดูค่ะน่ารักแล้วผ้าญี่ปุ่นเป็นผ้าที่ค่อนข้างดีนะคะใครที่เล่นงานญี่ปุ่นอยู่แล้วจะรู้เลยนะคะบางท่านนี่จับผ้าดูรู้เลยว่างานญี่ปุ่นแน่นอนเพราะว่าผ้าเขาดีมากนะคะลูกค้าจ๋าโดยเฉพาะผ้าคอตตอนนะผ้าดีจริงๆนะคะยิ่งเป็นกระโปรงตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคาแค่
ค่ะ ค่ะ
6,500 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใครขายแฟชั่นอยู่แล้วพลาดไม่ได้นะลูกค้าขาต้องเอาไปติดร้านไว้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีค้ามาเลยนะ GU Earth Uniqlo มีมาอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเราไม่ได้ให้ดูแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็มีเป็นแบรนด์เฉพาะของเขามีมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะทำไมน่ารักจังดูค่ะ
น่ารัก
น่ารักมากลูกค้าค่ะ
เอาไปประชันกันได้ไหมลายดอกๆค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ไซส์จะอยู่ประมาณ S M L นะลูกค้าค่ะ S M L นะคะมีทั้งเป็นเอวยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ไม่ยืดนะคะค่ะมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะชอบกระสอบนี้สามารถ CF ได้เลยค่ะลูกค้าจะได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนแต่ถ้าสายลุ้นเองสายเปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่ได้นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าหมวดนี้มีจำนวนจำกัดนะลูกค้าจะให้รีบให้ด่วนให้ไวเลยค่ะถ้าแบบว่าไม่ทัน CF หน้าไลฟ์ก็โทรมาได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
5-6 เบอร์ที่ขึ้นหน้า Facebook อยู่ตอนนี้นะคะสามารถโทรได้ทุกเบอร์เลยค่ะ
พี่มิ้นค่ะ
ค่ะ
กระโปรงตัวนี้มันเหมาะกับคนขี้เบื่ออย่างเรามาก
ใส่ได้สองด้าน
เพราะว่าใส่ได้สองด้านนะคะลูกค้าค่ะวันนี้ใส่ด้านนี้นะคะพรุ่งนี้จะมาออฟฟิศอีกใส่ด้านนี้ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องซักประหยัดด้วยนะ
ค่ะ เรียบๆหน่อย ค่ะ ใช่ประหยัดแฟบที่บ้านด้วยนะ
ประหยัดด้วย
อ่ะน้ำอันนี้พี่ใส่แล้วดูรวยเลย
แต่ไม่ประหยัดน้ำหอมนะ โอ้โห ดูแพงเลยใช่ไหม
ใช่
คือลุคคุณหนูเลยอะ่ะอุ้ยตัวนี้สวยจัง
ใช่ อุ้ยน่ารักนะ
เราขอเป็นลุคแบบแนวมินิมอลละกัน
ค่ะ
ขอใส่กับเสื้อยืดสักตัวหนึ่งเสื้อยืดคอเหลี่ยมอะ
ได้ ค่ะ
เสื้อยืดคอเหลี่ยมสักตัวหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะกระเป๋าใบเล็กๆสักใบหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
รองเท้านะคะสักคู่หนึ่งว่าจะเป็นผ้าใบหรือเป็นคัชชูหรือจะเป็นรองเท้าหนังสักคู่หนึ่งโอ้โห
ค่ะ พี่ว่ารองเท้าหนังนี้ไปสวยด้วยนะ
เอาจริงๆเราแบบ จินตนาการออกเลยอะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะเวลาลูกค้าขายนะสามารถทำแบบนี้ได้นะคะลูกค้าจะวางๆให้เขาดูแมทกันนะคะลูกค้าค่ะก็สามารถทำราคาได้นะคะ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะขายออนไลน์ก็ได้มีหน้าร้านอยู่แล้วก็ดีค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งถ้าขายออนไลน์นะจับเซ็ตจับคู่นะสามารถอัพทำราคาได้ที่หลากหลายเลยลูกค้าจ๋าแนะนำ 6,500 บาทเท่านั้นกระสอบนี้ก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะราคานี้ราคาเดียวเลยลูกค้าจ๋าไม่แบบว่าไม่ได้มีแบบว่ากระสอบใหม่ ราคาอื่นนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ อ่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสวยๆลูกค้าค่ะดูค่ะเป็นผ้าแบบนี้วินี่ผ้าลินินค่ะผ้าค่ะ
อุ๊ย
สวยๆเลยนะคะ
อันนี้คู่กันได้ไหม
ได้นะคะได้อ่ะแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆนะคะแนะนำ
ค่ะ
6,500 บาทค่ะ 6,500 บาทต้นทุน32 บาทลูกค้าค่ะเอาไปซักเอาไปรีดขายตัวละ 150ตัวละ100นะคะลูกค้าจ๋าหรือบางพื้นที่อาจจะได้ถึง180ถึง200นะก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะ
ได้ ได้ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าอยากดูรีวิวของรีวิวจริงก่อนหรือว่าอยากเห็นสินค้าจริงก่อนนะคะเข้ามาที่บริษัทได้บริษัทของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากไว้เลย <laughs> จะจบไลฟ์
<laughs> จะจบแล้วใช่ไหม
จะจบไลฟ์แล้ว
จะจบแล้ว
อ่ะเป็นป้ายห้อย
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบยังสวยอยู่เลยดูค่ะอุ้ยสวยค่ะตัวนี้
ค่ะ อุ๊ยอันนี้ของบาวนี่ลูกค้าจ๋าอันนี้ของบาวนี่เป็นรายได้ห่างด้วยนะ
โอ้โห พี่มิ้น
ค่ะ
เซตมินิมอลเรามาแล้ว
อ๋อเอามาก่อนนะ
โอ้ดูค่ะดูค่ะเซตมินิมอล
ใช่
น่ารักเนาะ
แล้วน้ำจะกระซิบทำไมพี่ก็งงว่า
<laughs> เขาน่ารัก
อุ้ยแต่น้ำอันนี้เหมือนใส่ได้สองด้านอีกแล้วอ่ะ
ไม่ เนาะไม่เขาเป็นคู่
อ๋อเขาเป็นตัวเดียวกัน
ใช่เป็นตัวเดียวกันดูค่ะลูกค้าอุ้ยทำไมสามตัวนี้สวยจังขออนุญาต
สวยเลยอ่ะ
สามตัวนี้สวยมากเลิศเลยมินิมอล
สาวญี่ปุ่น
อะไรนะคะฮิมิโนโตะนะคะ
สาวญี่ปุ่น <laughs> พูดไม่ถูกเด้อ
<laughs> ขออีกตัวหนึ่ง
พูดได้ถูกเด้อ
สวย
ปิดน้ำไปแล้วลูกค้าจ๋าสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครขายสไตล์มินิมอลเอาตัวนี้ไปเสริมได้ไปจับคู่กับเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเขาจะมีแบบอะไรนะเสื้อเชิ้ตเนาะที่ใส่กับกระโปรงแล้วออกมาแบบมินิมอลมินิมอลเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคือแบบว่า mix and match ได้หลากหลายจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอาจจะมีเป็นผ้าซิลติดมาบ้างนะคะลูกค้าค่ะเล็กๆน้อยๆเนาะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นงานผ้าคอตตอนนะคะ
ใช่ค่ะสวยเลย
เลิศๆเลย
น้ำตัวนี้พี่ใส่แล้วยืนหนึ่งเลยนะ
โอ้โหสีเหลืองบาดตาบาดใจมาก
ไปยืนสามแยกไม่ได้เลยนะ
พี่มิ้นแต่บางทีอ่ะเราอาจจะแบบเปลี่ยนลุคเนาะ
ใช่
อยากจะเป็นโมฮีเมียม
แบบสดใส ค่ะ
ค่ะ แบบนี้ก็ได้
อุ้ย ได้นะ
ได้เลยลูกค้าค่ะลายดอกๆแบบนี้ก็มีนะคะ
ได้เลยนะ สวยเลยนะต้องไป mix and match แล้วแหละ
จริงๆ ลูกค้าค่ะเวลาขายต้องเป็น mix and match นะคะ ถึงจะสวยนะคะตัวนี้
สู้ไหม สู้ตัวนี้พี่ไหม
เอาไปเลยค่ะสีแดงน้องยอม
เดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งได้ไหม
น้องเอาอุ้ยน้องขอลายสกอตสู้แล้วกัน
ของอันนี้อะไรนะ
อุ้ยมิกกี้เมา
ดิสนีย์ไหม
ส์
ของมิกกี้เมาส์นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยเป็นลายปักแบบนี้เป็นแบบว่าทรงแฟชั่นแบบนี้ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยจังตัวนี้
อุ้ยคู่กันเลยได้
ไม่คู่โอ้โหดำกับแดงเลย ไม่ balance กันเลยนะคะดำกับแดงมาเลยอ่ะสวยๆสีขาว
ขาวจริง
อ่ะขาวอ่ะขาวได้ตัวเองค่ะอุ้ยทำไมพี่มีตัวนั้นแล้วสวยมาก
อุ้ย สวยไหมแต่งด้วยนะ
ใส่คู่กับบิกินี่
อุ้ยได้เลย
เลิศเลย
สวยเลยนะ
ชอบจัง
ไปทะเล
ไปทะเลอีกแล้วนะคะ
ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ
6,500 บาทเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวในส่วนที่เหลือเนาะให้ลูกค้าที่รับกระสอบนี้ไปลุ้นดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ ปั๊บทำไมสวยจัง
สวยจริง
ดูค่ะลูกค้าอันนี้เป็นยาวนะสวยมาก ค่ะลูกค้าคะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกระโปรงนะคะผ้าคอตตอนนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 6,500 บาทจำนวนตัวอยู่ที่ 180-200 ตัวนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ 32 บาทเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทBUCค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อBUCได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะBUCของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณ